รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัท K-Farm Coffee จำกัด ภูมิใจเสนอ K-Farm Market ต้นน้ำที่มีคุณภาพ กระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่ปลายน้ำที่มีคุณค่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับผมดรสุประชัยศรีล่ากฎหมายเลขห้าททบ ห้า เอช ดี รับชมพร้อมกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก เรามีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคย K-Farm Market วันนี้ขอพาท่านผู้ชมมาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม วิทยาลัยแห่งนี้ใช้ข้าวโพดมาเป็นต้นทางในการแปรรูปเป็นน้ำนมข้าวโพด ขั้นตอนวิธีการน่าสนใจมาก อยากพาท่านผู้ชมมาชมสาระดีๆเหล่านี้ครับ
ผมสมศักดิ์อังกุรวัฒนานุกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือครับจุดเริ่มต้นของโครงการเนี่ยเมื่อประมาณสักประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมีครูชื่อวีลินอันดแขกเป็นครูที่สอนอยู่แผนก พืชศาสตร์ต้องการที่จะให้นักเรียนเดินทางไปประเทศอิสราเอลหรือเราเรียกว่าโครงการอาราวานะครับเพราะต้องการที่จะนำเทคโนโลยีจากอิสราเอลมาใช้ในเมืองไทยแล้วก็มาเป็นโครงการปลูกข้าวโพดโดยระบบน้ำหยดจุดเด่นของโครงการปลูกข้าวโพดหวานเพื่อการจำหน่ายนะครับโครงการอาราวาเนี่ยเป็นโครงการที่ต้องการให้นักเรียนนะครับจบออกไปแล้วสามารถที่จะไปประกอบอาชีพของตัวเองได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นข้าราชการไปสอบสมัครหรือจะเป็นลูกจ้างเขานะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางไปที่ประเทศอิสราเอลนั้นนะก็เป็นโครงการที่ไปอยู่ที่นู่นประมาณหนึ่งปีแล้วเขาจะได้นำเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำแบบหยดการให้น้ำโดยให้ปุ๋ยเนี่ยไปพร้อมกับน้ำไปด้วยสามารถที่ใช้สมาร์ทโฟนสามารถที่สั่งให้เขาเปิดปิดน้ำได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้ว่าดินน่ะเขามีความชื้นพอไหมถ้าไม่พอเราก็สามารถที่จะทำให้ตรงนั้นน่ะให้ระบบน้ำตรงนั้นได้ในในโดยการวิธีการโดยใช้สมาร์ทโฟนครับการต่อยอดของโครงการอาโลวานะครับในวัตถุประสงค์หลักของวิทยาลัยก็คือต้องการที่จะให้นักเรียนนะครับกลับมาประกอบอาชีพส่วนตัวเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมซึ่งคิดว่าในอนาคตต่อไปนี้นะอาหารหรือผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดและจะต่อไปนั้นล่ะก็จะคำนึงถึงในเรื่องของ สุขภาพนะครับระหว่างพืชอินทรีย์ผักอินทรีย์อะไรพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้มีราคามีมูลค่าของผลผลิตนี้ได้ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรในอนาคตครับตอนนี้วิทยาลัยเรามีโครงการที่จะนำข้าวโพดนะครับมาทำเป็นน้ำนมข้าวโพดแล้วบรรจุขวดแล้วก็จำหน่ายแต่ตอนนี้นะวิทยาลัยกำลังเริ่มดำเนินการที่จะดำเนินการของงบประมาณในการจัดทำโรงงานขนาดย่อมไปก่อนนะครับเพราะว่าโรงงานขนาดใหญ่เนี่ยมันก็คงจะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ใช้วิธีการต้มแล้วก็ผสมมีส่วนผสมเพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ยวิทยาลัยเกษตรเนี่ยทั่วประเทศจะมีการแข่งขันทักษะกกทเรามีโอกาสที่ชนะที่หนึ่งแล้วเราก็สามารถที่จะนำสูตรนี้นะมาบรรจุแพ็คขายแต่ตอนนี้เราใช้วิธีการเพียงใช้ต้มด้วยมือเปล่าๆธรรมดานะครับตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายแต่ว่าไม่เพียงพอกับผลผลิตที่ที่จะต้องการของตลาด
มีโครงงานเป็นจำนวนมากของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีทั่วทั้งประเทศที่เกิดจากแรงบันดาลใจของเด็กๆ เด็กๆคิดโครงงานเหล่านั้นและนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆสำคัญที่สุดคือต้องคิดให้ได้ก่อน ถ้าเรายังคิดไม่ได้เราจะไม่สามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้นี่คือสาระดีๆกับ K-Farm Market พักพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ที่สุดของกาแฟดี กาแฟอร่อยจากทั่วโลกมารวมกันที่นี่ ที่ร้านกาแฟสุดชิค K-Farm Coffee กูรูกาแฟเมืองไทย รสชาติกาแฟของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Every day is a good day. Think about coffee. K-Farm Coffee.
K-Farm Market
Soffy Gentle Hydrosol นวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรซอล วี เค ซี เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว Soffy Gentle Hydrosol ง่ายๆ ที่บ้านคุณ
ผมขออนุญาตกราบเรียน ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวม่วงสามสิบ เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับประโยชน์อย่างยิ่งจากโครงการพลิกฟื้นอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ท่านที่เคารพครับ เมื่อหนึ่งปีแปดเดือนกับสองวันที่ผ่านมา ณพื้นที่ตรงนี้ท่านดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมท่านอธิบดีกรมชลประทาน ที่ผมได้กราบเรียนชื่อท่านไปเมื่อสักครู่ ได้มาเปิดโครงการเนรมิตอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ให้สร้างคุณูปการให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี
คำขวัญที่ใช้ ใช้คำว่าแก้ท่วม แก้แล้ง เป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ และที่สำคัญ นับจากนี้ไปพื้นที่แห่งนี้ จะเป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ ไม่เฉพาะชาวอุบลราชธานี แต่จะเป็นของคนไทยทั้งประเทศ แบบที่ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนกรุณาดูด้วยตนเอง รอบอ่างจะมีระยะทางปั่นจักรยานและถนนลาดยางโดยรอบประมาณ สิบหก กิโลเมตร นั่นแปลว่าเราสามารถใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่จัดการแข่งขันกีฬา จัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการปั่นจักรยานได้อย่างแน่นอน ถ้าพื้นที่แห่งนี้แล้วเสร็จ นั่นเท่ากับว่าถ้าใครเป็นนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทางน้ำ นักกีฬาปั่นจักรยาน นักวิ่ง ถ้าไม่ผ่านสนามหนองช้างใหญ่ แปลว่าคุณยังไม่ใช่นักกีฬามือหนึ่งของประเทศ ที่นี่ในอนาคตต้องเป็นศูนย์รวมกีฬาทั้งทางน้ำและทางบกของพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับ พี่น้องม่วงสามสิบครับ บังเอิญ ว่าผม ชื่อผม นามสกุลผม กับท่านเฉลิมชัยคล้องกันพอดี ผมดอกเตอร์สุภชัย ท่านรัฐมนตรีดอกเตอร์เฉลิมชัย ผมศรีลาเพิ่นศรีอ่อนครับ ร่วมกันก็เลยเป็นสองพลังที่ให้โครงการนี้สำเร็จ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ข้าวโพดที่เรานำมาปลูกเพื่อที่จะแปรรูปเป็นน้ำนมข้าวโพดมีหลากหลายพันธุ์ แต่พันธุ์ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามใช้เป็นพันธุ์เฉพาะซึ่งมีขั้นตอนมีวิธีการในการเพาะขยายพันธุ์ และถ้าท่านผู้ชมติดตามจะสามารถปลูกข้าวโพดได้อย่างถูกต้องและให้ผลผลิตที่ดี เรามาดูขั้นตอนวิธีการปลูกข้าวโพดเพื่อนำมาทำน้ำนมข้าวโพดกันครับ
นายจรินทร์ภูมิดอนชัย ตำแหน่งพนักงานราชการ ครูประจำแผนกวิชาพืชศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม โครงการนี้เป็นโครงการหารายได้ระหว่างเรียนของนักศึกษา ระดับ ปวส พืชศาสตร์ ทวิภาคีไทยอิสราเอล การดำเนินโครงการการปลูกข้าวโพดหวาน เราใช้โครงการนี้เป็นการฝึกนักศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษา ก่อนที่จะเดินทางไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพด้านการเกษตร ณ เขตละว่าประเทศอิสราเอล ขั้นตอนการปลูกข้าวโพดหวานของของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม วัสดุในการเพาะนะครับกก็จะมีถาดเพาะมูลวัวที่เราร่อนตะแกรงเรียบร้อยแล้ว มีแกลบดำมี มูลวัว มีปูนขาว แล้วก็พิกมอสครับ เราก็จะมาทำการผสมเพื่อเป็นดินปลูกวัสดุเพาะ แล้วก็นำดินปลูกเนี่ยมาลงในถาด แล้วก็หยอดเมล็ดลงในถาด หลุมหลุมละสองต้นสองเมล็ดหนึ่งถาดก็จะได้สองร้อยแปดต้นครับในการเตรียมแปลงเราก็จะใส่วัสดุปรับปรุงดินธาตุอาหารต่างๆ เช่นปุ๋ยหมัก มูลสัตว์ แล้วก็ปุ๋ยรองพื้นในปริมาณที่เราได้คำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เพียงพอต่อข้าวโพดทั้งสี่ขอบในรอบขอบของการผลิตจำนวนสี่ขอบหรือหนึ่งปี เราใส่วัสดุอุปกรณ์ปรับปรุงดินเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลบแล้วก็ขึ้นแปลง เพราะว่าพื้นที่ที่ที่เราดำเนินโครงการเป็นพื้นที่ในช่วงระยะเวลาหน้าฝนจะมีน้ำท่วมขังเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นแล้วเราถึงจำเป็นที่ต้องยกร่องเพื่อแก้ปัญหา น้ำท่วม หลังจากที่เราขึ้นแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการวางระบบน้ำซึ่งระบบน้ำที่เราใช้คือระบบน้ำหยด หลังจากเราวางระบบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะคลุมด้วยพลาสติก การที่เราคลุมพลาสติกก็คือหนึ่งก็คือลดแรงงานในเรื่องของการกำจัดวัชพืช ก็คือป้องกันการระเหยของน้ำในดิน เพื่อควบคุมความชื้นในดินให้ให้น้ำในดินอยู่ได้นานขึ้น หลังจากที่เราคลุมพลาสติกเสร็จแล้ว เราก็จะ ทำการกรีดพลาสติกเป็นวงกลมตามหัวน้ำหยดอยู่ที่ระยะ สามสิบเซนติเมตรต่อระยะห่างระหว่างหัวน้ำหยดคือ สามสิบเซนติเมตร หลังจากนั้นเราก็จะย้ายกล้าที่มีอายุกล้า ห้าถึงเจ็ด วันในถาดเพาะย้ายลงหลุมหลุมละ สอง ต้น โดยเราคัดเลือกต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ และพร้อมที่จะเจริญเติบโตได้ดี ตามตรงพันธุ์ที่เราที่เราคัดเลือกมาเรียบร้อยแล้วขั้นตอนการดูแลรักษานะครับผมขั้นตอนการบำรุง ต้นข้าวโพด หลังจากที่เราย้ายกล้าข้าวโพดลงปลูกในหลุมแล้ว หนึ่งอาทิตย์เราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็พร้อมกับปุ๋ยสูตรเสมอคือ ยี่สิบ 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 ซึ่งเป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำได้ ซึ่งทำไมเราต้องใช้ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำได้ เพราะว่าระบบน้ำหยดเป็นเป็นระบบที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน น้ำต้องสะอาด ปุ๋ยที่ใช้ต้องเป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำไม่มีตะกอนของดินเหนียว การเก็บเกี่ยวเราก็จะใช้ manpower หรือว่าใช้คนเข้าเข้าไปเก็บ เพราะว่าข้าวโพดบางต้นอาจจะสุกแก่ไม่พร้อมกัน อาจจะเป็นด้วยลักษณะประจำพันธุ์ของเขา เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราให้นักศึกษาเข้าเข้าเข้าไปเก็บเอง เขาก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าลักษณะของข้าวโพดที่พร้อมเก็บเกี่ยวเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหน โดยการฝึกปฏิบัติจริงๆครับในเรื่องของการกำจัดวัชพืชในแปลงนะครับผมวัชพืชที่ขึ้นตามขอบแปลงต่างๆนะเราก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าในการตัดหญ้าแล้วก็ทำความสะอาดแปลงนะครับให้มันสะอาดอยู่ตลอดเวลา เพื่อป้องกันศัตรูธรรมชาติ อย่างเช่นหนูเนี่ย ที่จะเข้ามากินฝักข้าวโพดครับสำหรับความภาคภูมิใจในการ ดำเนินโครงการในครั้งนี้นะครับผมก็คือโครงการที่เราจัดทำขึ้นเนี่ยเขาได้ฝึกประสบการณ์จริงๆเขาสามารถที่จะนำความรู้และประสบการณ์ไปใช้ได้จริงๆแล้วก็เขามีความภาคภูมิใจที่ที่ที่สามารถนำความรู้และประสบการณ์เนี่ยสามารถไปถ่ายทอดให้ให้กับคนที่สนใจแล้วก็เกษตรกรทั่วไปได้
ผมมั่นใจว่างานเกษตรเป็นงานที่มีความสุข เพราะงานเกษตรอยู่กับการเจริญเติบโต อยู่กับความงอกงาม เพียงเราใส่ใจ และมีความสุขกับมัน ท่านมีความสุขแน่นอน พักพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
เอช ไอ พี Biotech เอ ที เค ชนิดน้ำลาย ใช้งานง่ายไม่แสบจมูก วันนี้พร้อมแล้วทุกช่องทางจัดจำหน่าย
Air Queen Nano Fiber Filter Mask ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาเพื่อสุขภาพของคุณและสังคมของเรา ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยโดย มิสเตอร์คิง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง
K-Farm Market
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้า
่
นี่มันอุปกรณ์จาก เอช ไอ พี ทั้งนั้น ไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
K-Farm Market
ผมอยู่กับยายขาวพิมพ์ผักครับเกษตรกรโน่นลั่งใหญ่มวงสามสิบอุบลราชธานีครับขยันขนาดแล้วจากหน้าปลูกข้าวโพดหลังหน้าครับไอ้ขาวปีนี้ปลูกข้าวโพดหลายปานไหน
สิบห้าไร่ครับ
ต้นทุนหลายปานไหน
ค่าค่าเม็ดข้าวโพดหนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นเมล็ด
ครับ ค่า
ปุ๋ย
ค่าปุ๋ยหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
ค่าไถ
ค่าไถหนึ่งหมื่นบาท
ย่ามเก็บเกี่ยวอีกหลายปานไหน
ก็หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทแล้วถ้าขายต่อกิโลแบบปีบางหันปีบางหันได้หลายปานไหน
กิโลหนึ่งแปดบาทครับ
กิโลหนึ่งแปดบาทสิบห้าไร่สิได้หลายปานไหน
ข้าวโพดย่างบ่ได้สิบสิบสี่ตันครับ
สิบสี่ตันสิบสี่ตันผมคืนไปไว้สิได้ไร่ไร่ไร่ละประมาณหมื่นหนึ่ง
ครับผม
ถ้าไร่ละประมาณหมื่นหนึ่งหักต้นทุนออกห้าพัน
ครับ
เหลือประมาณห้าพัน
ครับ
นี่คือความขยันของคนม่วงสามสิบครับใหญ่ขาวพิมพ์ผักตัวอย่างปลูกกระโพดหลังหน้ากำไรไร่ละห้าพันบาทครับ
Welcome to Panara, your own boutique affordable luxury housing brand. Welcome to Panara, the most unique, modern, affordable luxury housing in Thailand. We are trying to convert your dreams into an address. We hope we are able to live up to everyone's expectations.
Panara desires to be the most respected boutique real estate brand in Thailand.
คุณมีที่ดินเราปนารากรุ๊ปพร้อมร่วมพัฒนาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สาม หก สอง แปด แปด
เราได้ต้นน้ำที่มีคุณภาพแล้วจากนี้ไปเราจะมาสู่ขั้นตอนการผลิตที่มีประสิทธิภาพขั้นตอนนี้สำคัญมาก K-Farm Market นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการผลิตน้ำนมข้าวโพดซึ่งจะเป็นอย่างไรอยากพาท่านผู้ชมมาชมครับ
Product Champion ของเราในวันนี้คือน้ำนมข้าวโพดนะคะ ท่านผู้ชมที่อยากจะทำน้ำนมข้าวโพดในวันนี้สามารถดูตัวอย่างขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรมาพูดคุยกับท่านอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอ่อมู่อยากสอบถามท่านอาจารย์ว่าน้ำนมข้าวโพดของสูตรของอาจารย์เนี่ยเอ่อมีที่มาที่ไปยังไงคะ
เริ่มต้นเลยนะคะ ก็ด้วยความที่แต่ละพื้นที่นะคะ แต่ละวิไลนะคะ ก็มีการส่งเสริมให้ปลูกข้าวโพดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วิทยาลัยเกษตรนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ปลูกข้าวโพดนะคะ เป็นหลัก แล้วก็คราวนี้เราก็เลยมองว่าถ้ามันมีวัตถุดิบที่ออกมาเรื่อยๆอย่างนี้ตลอดเนี่ย เราจะมีวิธีการเอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะคะ เราก็จะใช้การแปรรูปนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ก็คือเป็นการแปรรูปจากเขาเรียกว่าน้ำนมจากพืชนะคะ
ค่ะ
น้ำนมจากพืชนี่มีหลายประเภทนะคะ ตั้งแต่ข้าวโพดบ้าง ฟักทองบ้างนะคะ ข้าวต่างๆบ้างก็สามารถเอามาแปรรูปได้นะคะ
ฟังดูน่าสนใจค่ะมู่อยากจะเเริ่มขั้นตอนในการทำเลยอะค่ะท่านอาจารย์คะไม่ทราบว่าส่วนผสมในการทำน้ำนมข้าวโพดของอาจารย์มีอะไรบ้างคะ
วัตถุดิบหลักของเรานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ข้าวโพดนะคะ มีฟักทองด้วยเห็นนะคะวันนี้ก็จะมีฟักทองเข้ามานะคะเพื่อจะเพิ่มสีสันให้เขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แครอทด้วย
ค่ะ
นะคะ อันนี้ แล้วก็จะมีการเพิ่มกลิ่นก็คือจากธรรมชาติก็คือกลิ่นของใบเตยนะคะ เป็นหลักนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ครีมเทียมด้วยเพื่อทำให้รสชาติเขาเข้มข้นมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
มีน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า อันนี้คือส่วนผสมหลักๆของการทำน้ำนมจากข้าวโพดค่ะ
ขั้นตอนขั้นแรกอาจารย์คะเราต้องทำยังไงก่อนหลังคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะมีข้าวโพดที่เราใช้อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมาหั่นก่อนนะคะ คือเอาออกจากจากจากฝักเขาก่อนนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกข้าวโพดแล้วนะคะแล้วก็ล้างจนสะอาดหลังจากนั้นเราก็มาหั่นข้าวโพดกันให้ได้ประมาณนี้นะคะเป็นประมาณลูกเต๋าประมาณนี้ค่ะ
ออกจากใช่ค่ะ
เหลือไว้แต่แกนนะคะ เมื่อเราหั่นข้าวโพดแล้วนะคะเราก็หั่นแครอทเป็นลูกเต๋าแล้วก็เพิ่มด้วยฟักทองก็หั่นชิ้นเล็กๆคล้ายๆลูกเต๋าแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปทำไงต่อคะอาจารย์
ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาส่วนผสมที่เราได้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เอาลงไปต้มในน้ำค่ะประมาณสิบนาที
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ต้มในน้ำ
แล้วก็แกนข้าวโพดเราจะไม่ทิ้งนะคะเราก็จะใส่ต้มไปด้วยเลยเพราะท่านอาจารย์บอกว่ามีวิตามินแล้วก็มีความหวานอยู่ใช่ไหมคะ
มีความหวานจากจากแกนของเขาตรงข้างใน
อ๋อค่ะขั้นตอนแรกใส่ข้าวโพดก่อนนะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ
ลงไปต้ม
ลงไปต้มนะคะ
ตามด้วยแครอทค่ะ ตามด้วยฟักทองค่ะ
อันนี้คือใบเตยนะคะที่เราม้วนๆไว้ก็คือสามารถเอาความหอมก็ใส่เข้าไปด้วย
ค่ะใบเตยเพื่อความหอม ค่ะ ใส่ใบเตยต้มไม่นานไหมคะอาจารย์
ก็ประมาณสิบ สิบถึงสิบห้านาที
ค่ะสัดส่วนประมาณนี้เราใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่คะ
ปกติที่เราทำหนึ่งสูตรคือเราใช้ข้าวโพด หนึ่งจุดห้า กิโลต่อน้ำนะคะ สองจุดห้า ลิตรค่ะ
สองจุดห้า ลิตร อาจารย์คะหลังจากผ่านไปสิบห้านาทีแล้วข้าวโพดเริ่มสุกแล้วค่ะ
อาจจะต้องบางทีอาจจะต้องรอให้เขาเย็นลงจากอุณหภูมิที่มันมันสูงเกินเพราะว่าเราไปปั่นกับเครื่องนี้มันจะมันจะร้อนเกินไปอาจจะให้เขาเย็นสักพักหนึ่งตักออกมาก็ให้เขาเย็นสักพักหนึ่ง
ค่ะ อืม เมื่ออุณหภูมิเริ่มปกตินะคะเราก็ตักส่วนผสมทั้งหมดเข้าเครื่องปั่นกันค่ะ
สามารถ
ปั่นได้เลยนะคะค่ะ
ปั่นได้เลยนะคะ
เราต้องดูเนื้อยังไงให้
ก็ให้มันละเอียดที่สุด คราวนี้ก็กรองนะคะตัวนี้ไม่ต้องใช้ผ้าขาวบางก็ได้เพราะว่ามันมีตัวละเอียดอยู่นะคะเดี๋ยวให้เทลงไปเลยนะ นี่ค่ะก็จะเป็นสี ที่ได้นะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเราทำแบบครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะเมื่อเราได้น้ำนมข้าวโพดสีสันน่าทานแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปยังไงต่อคะท่านอาจารย์
หลังจากที่เราปั่นได้แล้วเนาะได้กรองเสร็จออกมาแล้วเป็นน้ำอย่างนี้นะคะเราก็จะนำมา
ค่ะ
พาสเจอไรส์นะคะโดยการต้มนะคะในน้ำนะคะซึ่งเราก็จะต้องต้มน้ำก่อนเหมือนเดิมนะคะต้มน้ำให้เขาเดือดแล้วก็เอาอันนี้ไปบนน้ำเพื่อให้ความร้อนแบบไอน้ำนะคะมันจะทำให้สีของเขายังคงสภาพที่ใกล้เคียงกับของข้าวโพดมากที่สุด
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
หลังจากที่เราต้มตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ยังมีส่วนผสมที่เราจะต้องใส่ลงไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ใช่พอได้ตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มรสชาติ
ค่ะ ระหว่างที่ต้มก็ต้องคนไว้นะคะอันนี้ก็ใกล้จะครบเวลาที่กำหนดแล้วสิบห้านาทีด้วยอุณหภูมิที่เราตั้งไว้เรามาเติมส่วนผสมนะคะอันดับแรกเติมอะไรก่อนหลังคะ
เอาตัวนี้ก่อนค่ะ
เป็น
เป็นครีมเทียม
ครีมเทียมนะคะ
ค่ะใส่ลงไปเลย ค่ะแล้วก็ตามด้วยเกลือ
แล้วก็ เกลือนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นน้ำเชื่อมค่ะ
แล้วก็ให้เขาละลายสักนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปเลย
ค่ะ คนจนให้เขาละลายเข้ากันนะคะ
ใช่ค่ะ คนจนละลายให้เข้ากันแล้วก็ให้จนเหมือนได้อุณหภูมิเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จนกว่าอันนี้พอใส่เครื่องปรุงไปแล้วก็เริ่มจับเวลาหมายถึงว่า
ค่ะ
ให้เขาได้อุณหภูมิประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ขึ้นไป ก็เริ่มจับเวลา
แล้วก็ ค่ะเริ่มจับเวลานานเท่าไหร่ฮะ
ห้านาทีเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะเมื่อเราได้น้ำนมข้าวโพดที่ผ่านการพาสเจอไรซ์ถูกไหมคะอาจารย์เราก็นำมาบรรจุใส่ขวดเลย
ใช่ค่ะ
ขณะที่กำลังร้อนๆอยู่ค่ะค่ะทำไมเราถึงไม่รอให้มันเอ่อเย็นก่อนล่ะคะท่านอาจารย์
ใช่ เอ่อถ้าเรารอให้มันเย็นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็จะมีเชื้อจุลินทรีย์อื่นเข้าไป
อ๋อ
ด้วยนะคะ งั้นทางที่ดีคือเราก็บรรจุในขณะที่เขาร้อนไปเลย เพราะว่าเราจะต้องเอาไปน็อกน้ำเย็นทันที
ค่ะ อันนี้ก็แช่ไว้ในน้ำเย็นสักประมาณ สองถึงสาม นาทีใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
เวลาสองนาที ประมาณนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ก็เอาออกมาเช็ดเพื่อติดฉลากกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อยู่ได้นานเท่าไหร่คะอาจารย์
อันนี้หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเรามาติดสติกเกอร์กันนะคะเพื่อสร้างแบรนด์ของเราเอง นี่คือ Product Champion ในวันนี้ค่ะน้ำนมข้าวโพดสดสะอาดหวานหอมอร่อยปลอดภัยค่ะของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามมู่รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
นี่คือสาระดีๆกับรายการ K-Farm Market ที่เรามีนัดกันทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงเวลาบ่ายสามโมงกับผมดรสุภชัยศรีล่าททบห้ากฎหมายเลขห้าท่านผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆเหล่านี้ซ้ำได้ในช่อง YouTube ช่อง K-Farm TV ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งท่านสามารถทำได้ทั้งขั้นตอนการปลูกและขั้นตอนการแปรรูปเรานำสาระดีๆเหล่านี้มาฝากท่านขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรารายการ K-Farm Market มีผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายถ้าท่านสนใจท่านสามารถสั่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ผ่านเพจหรือผ่านเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
เคฟาร์มขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า
เอช ไอ พี Biotech เอ ที เค แบรนด์ไทยที่คนไทยเลือกใช้
ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด สอง เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หนึ่ง แปด หก แปด หก อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด บี เค Acne คู่หูสู้สิว บี เค เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บี เค Acne วางจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
K-Farm Market